Question
เดี๋ยวจะตอบไม่เข้า มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับ มีใครรอดู Step by Step EP 3ไหมครับ อีกแค่ครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว พวกเราทุกคนกำลัง จะมารอดูด้วยกันนะครับโผล่หน้ามาหน่อย นี่ นี่ มีใครอีก
ครับทีมคนแก่ครับผมทีมคนแก่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทีมคนแก่ครับ
ครับ
ทีมคนแบบ
สวัสดีครับ
คนแก่
ไม่แก่ขนาดนั้นนะ
คนแก่จริงๆคนแก่
แต่แก่กว่าแหละ
แต่แกก็อาจจะอายุเยอะกว่านิดหน่อย
โอเค
ยังรุ่นเดียวๆกันอยู่
ทีมคนแก่ทีมคนแก่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็ Step by Step EP 3 5 ทุ่มนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยอะไรกันได้นะครับ ผมเป็นแนวนอนเดี๋ยวจะได้เห็นทุกคน ครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับใน hashtag step by step EP 3 นะครับผม
ครับผม
ตามนั้นครับ
เอาอีกเอาอีกพูดอีกพูดอีก
ได้
พูดอีก
ขอมากกว่านี้หน่อย
EP 3เข้มข้นมากครับ อันนี้ยังไม่มีใครพูดทีนี้
โอเค พี่วิน
ครับรับรอง
ทักทายหน่อยครับ
<coughs> สนุกมากๆครับผมถ้าใครที่กำลังรออยู่นะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เสียดายเสียใจแน่ๆยังเลยครับ
พี่ดูแล้วเหรอครับ
ไหนพี่ตี
MVP Top Form
EP 3มันเป็นยังไงบ้างไหนไหนลองส่งเสียงเข้ามาซะหน่อย
อ่ะขอเสียงหน่อย
อ่าขอเสียงหน่อยเหรอ EP 3เป็นไงบ้างอ๋อก็ไม่เครียดเท่า EP ที่แล้วแน่นอน <laughs> คราวถ้าสำหรับใครที่แบบว่าคราวที่เรารู้สึกว่าเครียดมากๆก็จะรู้สึกว่า EP นี้เริ่ม soft ลงมาแล้วแล้วก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของใครบางคน
ใครบางคน
อุ้ย
เออใครบางคนหรือ คนคนนั้นเป็นใครบ้างเดี๋ยวมาดูกันในซีรีส์ตอนนี้อยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะอยากเพราะว่าซีรีส์ตอนนี้มันจะทำให้ทุกคนเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น
อ่า
อันนี้ก็คือจากผู้กำกับเองนะครับ
ใช่
จากเบนล่ะจากเบนเป็นยังไง
จากผม หมายถึง EP นี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
EP 5
ฮะ EP 5
รอเล่นรอ
EP 3
กระโดดข้ามไปสอง EP เลยนะครับ ก็ EP 3 ก็ เอาจริงนะ ถ่ายแบบวนไปวนมาผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ขอถามเพื่อนผมดีกว่าเห็นแบบชะเง้อชะเง้อไปชะเง้อมา ไหน
ฮะ ก็เดี๋ยวรอดูด้วยกันไงเพื่อน
เพราะว่าเรามารอดูด้วยกัน เลยไม่สปอยดีกว่า พวกเราไปรอดูพร้อมกัน 5 ทุ่มเดียวครับ
คือผมจะเล่าให้ฟังว่าผมอุตส่าห์ทำคือคืนนี้คิดธีมมาเป็น Mexican night ก็เลยแบบว่า รอทำแบบว่าทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำกัวคาโมเล่ทำซาลซ่าทำ cheese dip ทำไส้ของนะไอทาโก้
โอ้โห
แต่ว่า เดี๋ยวรอดูในอัปเจอร์กันแต่ว
เออ อ่า
แรงมาก
่ามีคนนึงเป็นแฟนคลับเลยเป็นไงเซนอร่อยไหม
โอ้โหอร่อยมากครับผมกินเข้าไปคำแรกผมแบบ
เอออะไร
โอ้โห ขออีกที
<laughs> กินเข้าไปปุ๊บผมแบบ
ไหน
เออ
โอ้โห
โอ้โหพี่อัพทำไมไม่เป็นเชฟสักทีครับเนี่ย
เออ
เฮ้ยโห
เอ้ย
ขอบคุณมากนะเซนแต่ว่าแบบว่าพี่ทำยืนทำอยู่3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย แต่มีคนนึงมากินแค่คำเดียวเองนะ
อุ้ยนิสัยไม่ดีเลย
นิสัยไม่ดีเลยจริงนิสัย
ใครนะ
น่าจะเป็นวินแน
ไม่ดีเลย
่
ต้นเสียงนะครับผม
คนนี้เหรอ
มาคุณนู้ครับคุณนู้คุณนู้
คนไหน
บัณฑิตครับบัณฑิต
สวัสดี
พี่ตีเหรอ
กินไปเยอะเลยเมื่อกี้ก็นั่งกินอยู่แบบอันเนื้ออร่อยมาก
นั่งกินอะไรนั่งกินอะไร
นาโช
พูดเดี๋ยวนี้นั่งกินอะไร
เขามีเมนูอะไรบ้างเขามีเมนูอะไรบ้าง
ปิดเลย
เขามีเมนูคอหมูย่าง
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
อ๋อใช่เขาซื้อมาเอง
อ๋อ
เขาซื้อมาเอง
เขาไม่ยอมกิน พี่อัพทุ่มเทมากครับเดี๋ยวไปรอดูนะครับ
ครับผม ก็คืนนี้เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเรามีขนมขบเคี้ยวกินละ ครับผม
Okay, for those international fans, you guys can play the hashtag tonight on the hashtag step by step EP3 แล้วก็
โอเค
มีใครมา
Okay, you guys, international fans, we have been making this night and Mexican night, so we're making guacamole, salsa and things.
อร่อยมากครับผมกินไปเยอะมาก
Very, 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 very tasty, very delicious.
very delicious ไหน เฮ้ย
เอาจาน
สวัสดีครับจาน
สวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับ
ทำอะไร
ต้องแบ่ง เดี๋ยวไปรุ่นไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อยากกินอยากกินอาหารเม็กซิกันน่ะ
บายดีไหมครับไอ้หนุ่ม อะไรนะ
<laughs>
เอ้ย
เอาคุณมาสิครับคือผมอะไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
ผมไปตอนนี้ทันไหมเนี่ย
<laughs> ผมอะอยู่รุ่นเดียวกับคุณแล้ว ทันอยู่แล
หมด้
วพี่แมนมาดิ
ยัง
อร่อยมาก คุณพลาดแล้ว ใกล้ละใกล้ละ มีเซนส์แบบจงจงจงอยู่คนเดียว
ผมจ้วงเป็นชั่วโมงเลยพี่
คุ้มค่ากับการที่พี่แอฟทำ
มากน้องขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริง บ้าเอ้ย
กำลังใจของพี่รับก็คือเซนนี่ ใช้คำว่าจ้วง
พี่ต
จ้วงี
ก็อยู่เหรอพี่ตีก็อยู่เหรอ
ก็คือพี่อาร์ทำอยู่ก็คือเซนก็กินไปด้วยกินไปด้วยตอนที่พี่อาร์ทำ
ยืนทำ3 ชั่วโมงขอบคุณเซนมากที่กิน
พี่ตีก็อยู่
สวัสดีครับพี่ตี
พี่ตีส่งเสียงให้
คิดถึงจังเลย
ทางบ้านหน่อย
สวัสดีพี่แมน แม้มากินอาหารเม็กซิกันของอาร์มเนี่ย
เนี่ยพี่อาร์เขาทำปาติยา
พี่อัพทำทุกอย่าง
พี่อัพคือ MVP วันนี้เลยนะ
เราตอริยาทำเคสซาดิล่าทำทุกอย่างเลย
แล้วมัน
อะไรนะไม่ผมทำอาหารให้กินเฉยๆแต่ว่า
จะเป็น
MVP เนี่ยต้องรอดูใน EP 3
อะไรนะผม
ว่าใครเป็น MVP
ทำไมผมดุจังเหรอ
พี่แมนดุจังเลย EP 2อ่ะ
ทำไมดูทำไมเราดู
ก็พี่ตีบอกว่าต้องดุขึ้นต้องดุกว่านี้
เขาบอกว่าพี่แมนดุจังเลย EP 2อ่ะ โยนเข้าไปหาผู้กำกับ
มีคนร้องไห้เลยนะรอบนี้จะทำไงเนี่ยรอบนี้
ใครร้องไห้
อ้าว
ที่ร้องไห้แล้ว
อ๋อใช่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 มี
ผมสั้นปะเลยกลับเข้ามาในออฟฟิศอะ
มองกัน
อันนี้พูดไม่ได้ใช่ปะอ๋ออันนี้พูดไม่ได้ครับ ไม่คือผมแค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วที่เจนกรุ๊ปอะมันมีร้านตัดผมครับ
รอบสามจะตอบไหม
มัน เรา
ว่า แรงเกิน
ช็อตช็อตช็อต ช็อต ช็อต ไปเลยไปหาพี่วินเลยไป
ไม่คือที่จริงสวัสดีครับพี่วินเป็นไงบ้าง
คุย กับพี่เขาหน่อย
จริงๆแล้วที่
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วเจนกรุ๊ปสวัสดีครับ
ครับผม สบายดีครับสวัสดีครับพี่แมน
จับ
EP นี้จะได้เห็นเจไหม
ใช่ EP นี้นะครับก็จะได้เห็น
MVP
จ๊าบกับเจนมากขึ้นแล้วนะครับดีใจมาก
อุ้ย จริงปั้น จริงปั้น
เตรียมตัวดูเลยตาเจน EP เนี้ย
คือทุกคนบอกว่าเห็นผมยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ๆนั่นน่ะสิ
ขอหน้าเข้ามาหน่อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่พูดไว้ก่อนนะ
พี่ตีบอกเองนะครับว่าเจอ
เห็นแน่นอนเห็นลางๆเห็นใครดูรอดูตาเจนอ่ะดู EP นี้เลย
แต่เห็นที่เยอะที่สุดคือพี่ติ
พี่ พี่ตีเรียกเซนมาคุยหน้ามอว่ายังไงนะ
ไม่ใช่เอาไม่ใช่ เอาพี่ติ
<laughs>
ขอแบบ
เอาเลยพี่เอาเลยครับ
พวกเธอไม่ชอบฉันเลย ตั้งแต่อัพ
เขารักเขาเล่นดูขนาดนี้
ตั้งแต่อัพแล้วอ่ะ
เข้าใจไหม เอาทำไมเอาทำไมเอาพูดดิเอาทำไมเอาทำไม
อยากอ่านกันได้ไหม อัพอย่าอยู่
เข้ามาตรงนี้
ได้ดิ
โอเคเห็นทุกคนแล้ว ครบ4 คน
ครบสี่คน
ไอ้มา4 คน
เป็นแบบ บ้านชัดติด X พี่แมน
พี่แมนมาเลยไหมผมเก็บ
เออ
ไว้ได้เดี๋ยวผมเก็บ
อ๋อเดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันครับอัพขอบคุณมากอยากกินนะอยากกินฝีมือคุณนะ
เนื้อแล้ว ทำให้พี่แมนกินกัน
อร่อยนะ
<laughs>
3 ชั่วโมงเลยนะพี่
โอ้ย ผมยืนทำ3 ชั่วโมงนะ
3 ชั่วโมงเลยนะ
เนี่ยบทอะโวคาโดชั่วโมงนะ
ขับมาก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อะไรนะ คุณเจ๋ง
พี่อยากทำ3 ชั่วโมงเลย
พี่แมนพูดอะไรถึงคุณเจ๋งมาเร็ว
พี่แมนอะไรนะ
จากพี่แมนสู่คุณเจ๋งแล้วแบบ
ซึ่งแบบพี่แมนสู่คุณเจ๋ง
ถึงคุณเจ๋ง
พี่ตีบอกว่าให้พูดแบบจากพี่แมนถึงคุณเจ๋งหน่อยส่งข้อความ
อ๋อ คุณเจ๋งเขาจะดุไปไหนอ่ะทำไมเขาตึง
ที่ผ่าน
หาเขา
จังอ่ะ
มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หน่อย ผ่านมาได้
แต่ เดี๋ยวคุณเจ๋งเขาอาจ จะเปลี่ยนไปก็ได้
คุณเจ๋งขี้เก๊กไหม
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมช็อตไปหลาย feel เลยนะคราวหน้าผมคงอาจจะโดนแบนแล้วเนี่ย คราวหน้าพี่จัดบอกไอ้แมนมึงไม่ต้องมาไลฟ์แล้ว
หยุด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 
คราวหน้าแมนไม่ต้องไลฟ์แล้วใช่ปะ
หยุด รอเดี๋ยว
ช็อตไปหลาย feel เลย
อันนี้ฝากถึงผ่านฝากถึงพัดบ้างฝากถึงพัด
ฟัง
หน่อยฝากถึงพัดหน่อยที่ผ่านมา
ฟังพัดสู้ๆครับ แล้วก็หวังว่า จะได้ร้องไห้น้อยลง
เช้าฝากอะไร
จับฝากไปถึงเซนหน่อย
อะไรนะเจ้าฝากถึงเซน
จ้าฝากอะไรถึงเซนหน่อยเอ้ยเซนฝากอะไรถึงจ้าหน่อย
EP นี้เป็นไงนะ
เดี๋ยวเราดูผลงานเราดูผลงานพูดเป็นแบบเป็นกลางอ่ะแบบว่า
อ๋อ
ช่วยตามหน่อย
หล่อมากครับเลยว่าอย่าเท่มากเพื่อน
เฮ้ย อ่ะพี่วินฝากพี่เจนหน่อยพี่วินฝากพี่เจนหน่อย
ครับผมก็สำหรับน้องเจนนะครับน้องเจนก็สู้ๆนะยังไงเดี๋ยวเจอกัน
อ้าว
ครับ
พี่พุทธอ่ะพี่พุทธอ่ะฝากถึงพี่พุทธหน่อยเร็ว
พี่พุทธพี่
ครับก็ EP นี้มีหรือไม่มีไปรอติดตามกันเอง
ต้องรอดูนะครับเพราะว่าอีกแค่แป๊บเดียว
อีกกี่นาที
ใช่ครับอีกแค่18นาทีนะครับผม
อีก 18นาทีครับลบบวกคูณหารไปหมดเลยครับ
ลบ บวกคูณหาร
มีคนบอกว่า save live ไหมผม save เป็นแล้วนะครับ
Save my life อ่ะ
save live
ครับอย่าลืมดูนะครับอีก18นาทีเท่านั้นเราเปิดช่องวันรอได้เลยนะครับช่องวัน31นะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันนะครับ
เตรียมตัวกันเลยนะครับก็ว่างๆก็เล่นแฮชแท็กได้นะครับ
ครับผม
Step by Step EP 3 นะครับ
แล้วก็บอกเลยว่ายังมีเวอร์ชัน uncut ทาง WeTV ด้วยนะครับผม
Okay, so for those international fans, right now you guys can play the hashtag step by step EP3 and you guys can watch with us together. มันแบบเวลาเดียวกันปะทางโซน
I don't know, but in 15 minutes, step by step, EP3 will be on air in
From in Thailand time zone.
Thailand time zone, yeah, right? In 131 channels, and you guys can watch for uncut versions in WeTV.
<laughs> Yes, in WeTV.
บอกว่ารอบนี้ต้องดูนะ uncut แบบยาวอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มีสปอยเลอร์
spoil เลยเหรอ
อยากให้คนดู uncut ล้นแบบ
spoil เลยเหรอ
ไม่ได้มีแค่พี่แมนที่ spoil
ด้วย
ฉันไม่ spoil เดี๋ยวเรื่องฉันต้อง
บอกเลยว่า uncut เยอะมากเอาจริงๆเพราะอะไรกูตรวจเทป
พี่ตีบอกมาเอง
เพราะตัวเทียนแล้วแล้วก็ตัดไปเยอะ รอดู
คอมเมนต์เขาบอกว่าขอ uncut 3 ชั่วโมง
เราดู uncut เรา uncut ได้
โอ้โห
เอาอย่าเรียกว่า cut เรียก director cut เลยดีกว่า
ไม่ก็ต้องนอนตี 4เลยนะ
ต้องนอนตี 4เลยอีกวัน
ไหวหรอ
พี่แมนขอแบบ
ขอภาษาอังกฤษให้ international fan หน่อยได้ไหม
Those international fans,
ขอแบบภาษาแบบถิ่นตัวเองได้
don't miss this EP because this EP you get to see Jab and Jane, and you get to see Put even more, and Put's gonna come in and play a big part in this EP.
แบบ
So don't miss out, guys. Stay tuned. เอาดัชด้วยเหรอ ขอภาษาจีนหน่อยขอภาษาจีนหน่อย
ขอแบบ Dutch Can you speak Dutch?
ไป ไป ไปเรียนจีนกันนี่ใช่ไหมวันเนี้ย
大家好
อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ我叫เบง
ไม่ใช่ไม่มี ขอของคุณก่อนเร็วคุณพูดมาเดี๋ยวผมพูดให้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ กูเห็นมึงพูดแล้วมันเท่ดี
คุณไม่ได้ชื่อเบน คุณไม่ได้ชื่อเบน
เท่ดีเหรอ
我叫เบน
คืออะไรอยู่ว่ามัน
ขำจนแบบเหนื่อย
เอาภาษาอะไรภาษาจีนเหรอพูดไม่เป็นภาษาจีนนะ
โอเคนะอ่านคอมเมนต์หน่อย
จบ
มี
เจนมีคนบอกว่า EP นี้จะเจอกวางไหมคะ
ว้า
EP ปุ๊บไม่แน่ ดู reaction นี่ครับ อ่ะ ถ้าเกิดพวกคุณดูดีๆ พี่ตีอาจจะใส่เข้ามา ไม่แน่นะ อาจจะเจอแบบ
มันเกิดขึ้นได้นะกวางอ่ะ
กวางเป็นเรื่องธรรมชาติคุณอาจจะโดน
กวางยาวกวางยา
เฮ้ยเราเนิร์ดได้เลยว่ากวางเป็น symbolic นะเว้ยในหนังอะ
เออ
จริงป่ะ
ถูกป่ะเออกวางเป็น symbolic ในหนัง แต่ว่าในหนังในซีรีส์ในอะไรอย่างเงี้ยในเชิงของแบบว่าในเชิงของแบบหนังเลยอะไรเงี้ยมันเขาการเห็นกวางการ portray กวางหรือว่า symbol กวางเป็น symbolic อย่างหนึ่ง
แล้วในความหมายของเป็นไหม
ความหมายของเบนไม่เป็นค่ะเป็นแค่เดินผ่านกวาง
อ๋อ เป็นน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูพี่แม่ขับตัวโชว์คนนั้นนะ
ก็คือขำกันไม่หยุด ขำจนหน้าแดงอ่ะพี่อ่ะ
เออ ถูกใจเหรอถูกใจเหรอเรื่องนี้เหรอพี่แม่
อยากเจอกวางบ้างเหรอ
แอสกวางด่วน
Hello every countries
พาไปดู
โอเคครับก็
พาไปดูทาโก้พาไปดูอาหารเม็กซิกันหน่อยดิ
เดี๋ยวพวกเรา
พาแบบ food porn หน่อยดิ
เตรียม ตัว
อ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างอันนี้
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างแต่ก็
อยากรู้ต้องการ
ได้ยิน
อยากรู้ก็ต้องมาเองนะพี่แมน
ได้ยิน ครับครับ
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ อยากรู้ก็ต้องมาเอง3 ชั่วโมง ตายไม่กิน
<laughs>
เอาจริงอยากอาบน้ำมากเลยตอนนี้เหงื่อแตกทั้งตัวเลย
พี่แม่อยากกินไหมครับ ถ้าพี่แม่อยากกินเดี๋ยวให้อัพเก็บเอาไว้ให้นะไปกินเมื่อไหร่อาทิตย์หน้าป่ะเก็บไว้ในตู้เย็น
บูดค่ะนะ
ขอบคุณขอบคุณถึงความรักครับ
เสียแล้ว
อะโวคาโดจากเชียงใหม่บูดแล้ว
วิน
โอเคครับก็
ฝากแท็กป่ะ
อีกประมาณ10 นาทีนิดๆจะได้ดู EP 3แล้วนะครับแล้วพวกคุณก็จะได้ลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน EP 3ก็ฝากเล่นกันด้วยนะครับ #stepbystep EP 3นะครับ And for those international fans, it's around like less than 15 minutes that the episode 3 will be on. You guys can play with the hashtag stepbystep EP3. หายไปครับ หายไปหายไป
ออส
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ใช่ไหม ก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับ
ก็มาเล่นกันได้นะครับกับ #stepbystep EP 3นะครับผมก็เข้าพูดคุยกันได้เยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมวอร์มนิ้วรอ อยากอยู่ให้ดี
นั่งอีกสัก10 นาที
กระดิกกระดิกหู ก็วอร์มหูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความสามารถพิเศษ
วอร์มแบบประสาทการรับฟังเฮ้ย ไหนเซน
พูดอะไร
โชว์หน่อยกระดิกหูหน่อย
เซ็นโชว์กระดิ่งหูหน่อย
ไม่เห็นไม่เห็นหู ไม่เห็นหู
โจทย์ยากมาก พยายามแล้วอ่ะ
ลุ้นแน่นะ
ทำให้เขารู้
กระดิกแรงอยู่นะกระดิกแรงอยู่นะ
อ่ะก็คือทุกคนโชว์กระดิ่งหูก่อนไปนะครับอ่ะพี่วิน
คือทำยังไงอ่ะ
แต่พี่แม่งกระดิกหูให้หน่อย
รัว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 
เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่
เซ็นเริ่มงงละ
เริ่มแล้วเลยครับไป
เอาฝากแล้วก็ไป
โอ้อย่าลืมนะครับ #stepbystep EP 3นะครับผมสำหรับคืนนี้เจอกันได้คุยกันได้ผมบอกเลยว่าผมวอร์มนิ้วรอแล้วรอเจอได้เลย
เจอกันนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ EP 3 นะครับ
เจอกันครับทุกท่านบ๊ายบายเจอกันครับ
เจอกันครับผม
บ๊ายบายครับ
พี่แมน